สวัสดีครับในคลิปนี้นะครับผมก็ต้องทำโปรเจกต์ส่งอาจารย์นะครับ ซึ่งที่ผมเรียนเนี่ยมันจะใช้บอร์ดเป็นบอร์ด แอล พี ซี Espresso หนึ่งเจ็ดหกเก้า ซึ่งจะเป็น ARM Processor Cortex เอ็ม สาม นะครับ ซึ่งผมก็ไม่เคยใช้มันมาก่อนหรอกครับ แต่ว่าเท่าที่ดูแล้วเนี่ยมันก็ใช้ภาษา C เหมือนกัน แต่ว่าความยากของมันเนี่ยก็คือว่า library อะไรพวกนี้มันจะไม่ค่อยมีเราก็ต้องทำเองให้หมดเลยนะครับ ตัว ARM Processor เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะใช้ในพวกอุตสาหกรรมขนาดใหญ่นะครับ ก็คือพวก Maker ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยได้ใช้ตัวนี้กันครับ ผมก็เลยเลือกทำไอ้ตัวเครื่องทำค็อกเทลเนี่ยแหละครับ เพราะว่ามันคงไม่ยากไม่ง่ายเกินไปสำหรับบอร์ดที่ผมไม่เคยใช้มาก่อน ตัวส่วนประกอบก็ไม่มีอะไรซับซ้อนมากนะครับ ก็จะมีปั๊มมอเตอร์แบบ Diaphragm สี่ อัน แล้วก็มอเตอร์ driver แอล สอง เก้า แปด เอ็น สอง ตัว แล้วก็ตัวบอร์ด แอล พี ซี Espresso หนึ่งเจ็ดหกเก้า นะครับอ๋อแล้วก็จะมีพวกจอ ที เอฟ ที แล้วก็พวกปุ่มสำหรับการ control ด้วยครับ เมื่อดีไซน์เรียบร้อยนะครับ ก็เอาดีไซน์เนี่ยไปตัดอะคริลิกนะครับ ด้วย Laser CNC เสร็จแล้วเนี่ยก็ทำการเชื่อมอะคริลิกนะครับ ด้วยน้ำยาประสานอะคริลิก เสร็จแล้วก็ติดตั้งมอเตอร์ แล้วก็ส่วนประกอบอิเล็กทรอนิกส์ให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้เพื่อนผมกำลังขันมอเตอร์เข้าอยู่นะครับเมื่อประกอบเสร็จก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ก็จะมีสายยางนี่ที่ลอยออกมาจากข้างหลังเอาไว้สูบเครื่องดื่มเข้าไปในปั๊มนะครับ พอเปิดออกมาก็จะเจอปั๊มทั้งหมด สี่ ตัวอยู่ด้านหลัง แล้วข้างในก็จะมีพวกแผงวงจรนะครับ แผง เอ็ม ซี ยู แล้วก็มอเตอร์ driver แล้วก็หน้าจออยู่ข้างในนี้ทั้งหมด อ้อแล้วก็มีตัว regulator สามโวลต์ด้วยครับ ที่จะทำหน้าที่จ่ายไฟให้ตัวบอร์ด แล้วก็สำหรับหัวจ่ายสีขาวนะครับ ที่มันรวมสีท่อนี้ก็จะเป็น part ที่ผม ทรี ดี Print ขึ้นมานะครับ เวอร์ชันแรกก็ไม่มีอะไรครับ เพียงแค่เราเลือกเครื่องดื่มที่เราต้องการ แล้วก็เลือกปริมาตรนะครับ แล้วก็กดโอเค เครื่องมันก็จะทำการจ่ายตามที่เราต้องการออกมาเลยครับโอเค เวอร์ชันแรกส่งอาจารย์แล้วก็จบไปแล้ว มาดูเวอร์ชันที่สองบ้าง เวอร์ชันที่สองเนี่ยเห็นหลักๆเลยครับ จอนี่จอเป็นแบบจอขนาดใหญ่เลย แล้วก็ไม่มีปุ่ม control อะไรแล้ว เพราะตอนนี้เนี่ย จะเป็น Android Touch Screen แทนนะครับ แล้วก็ตัว Microprocessor เปลี่ยนเป็น อี เอส พี สามสิบสอง ตัวระบบ Android นี่ง่ายๆเลยครับ ใช้แค่โทรศัพท์ Android เก่าๆที่ผมไม่ได้ใช้แล้วก็เสียบลงไป เชื่อมต่อกับตัวเครื่องแล้วก็เปิดแอป เพียงเท่านี้เราก็จะได้หน้าจอ จี ยู ไอ สวยๆ ลื่นๆ ใช้งานง่ายแล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ เราสามารถเลือกเครื่องดื่มได้กำหนดปริมาตรที่เราต้องการได้ แต่ความสามารถพิเศษใหม่ก็คือเราสามารถจ่ายเงินผ่านพร้อมเพย์ได้นะครับ โดยใช้ คิว อาร์ Code เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองเป็นโคลาผสมเลมอนชเวฟนะครับ ก็เลือกมิลลิลิตรแล้วก็กดเช็คเอาท์พอเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นหน้าจอ คิว อาร์ Code ขึ้นมานะครับ เราก็เข้าแอปแบงก์ไหนก็ได้นะครับ ที่รองรับการจ่ายเงินด้วย คิว อาร์ Code พอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ จ่ายเงินแค่นั้นนะครับ แล้วตัวเครื่องมันก็จะไปหน้าต่อไปอัตโนมัติ พอเสร็จแล้วนะครับก็เอาแก้ววางแล้วก็กด start เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยครับ ด้านหลังตัวเครื่องก็ไม่ต่างอะไรกับเวอร์ชันแรกนะครับ แต่ข้างในนี่จะโล่งขึ้นเยอะเลยนะครับ เพราะว่ามีแค่ อี เอส พี สามสิบสอง อันเดียวแล้วก็ตัว Motor Driver ซึ่งทำให้ประหยัดเนื้อที่ได้มากเลยนะครับ แล้วก็ตัวโทรศัพท์ Android เนี่ยจะสื่อสารแล้วก็ยิงข้อมูลผ่านบลูทูธไปที่ อี เอส พี สามสิบสอง นะครับ สำหรับในคลิปนี้ผมขอไม่พูดตัวโค้ดนะครับ เพราะว่าคงยาวเลยแหละ ใครสนใจก็ลองไปดูเอกสารที่ผมทำส่งอาจารย์ได้นะครับ ในนั้นก็มีข้อมูลครบอยู่ โอเคครับ สำหรับในคลิปนี้ก็คงจบลงเพียงเท่านี้ครับถ้าใครอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมก็ไปดูในบล็อกได้นะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับคนที่อยากทำเองบ้าง สวัสดีครับ
Far from feeling these concerts. I want the concert. Concert, concert. Get the sky ready. I'm not out to win it. Team Syria live it. Here to get it, people is midget. Terry is with it. Whole team crazy. I mean, I heard these fuckers admit it. Time to bury the cop. Phoenix is coming to get it. Higher than the Phoenix. Let's do this.